โอเคค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องเอ่อเรื่องที่คลาสสิกมากๆนะคะ คือเราได้โน้ตใหม่มาฉบับหนึ่งที่แบบเขาไปขุดคุยประเด็นที่มีคนถามกันตลอดเลยว่าเอเลี่ยนมีจริงไหม เนี่ยแหละค่ะ
ครับ เป็นคำถามยอดฮิตตลอดกาลจริง ๆ นะครับ
ใช่ไหมคะ แล้วโน้ตนี่เขาเปิดมาแบบเอ่อยอมรับเลยนะ ว่ายังไม่มีหลักฐานแบบจ๋า
ครับ เปิดมาก็บอกเลยว่ายังไม่มีหลักฐานฟันธงแต่เอ่อจุดที่เขาเน้นเนี่ย มันคือเรื่องความใหญ่ของจักรวาลมากกว่า
ๆ ใช่ใช่ค่ะ คือพอพูดถึงสเกลแล้วแบบโห มันใหญ่มากจริง ๆ นะจักรวาลเนี่ย
ในโน้ตเขาใช้ภาพเปรียบเทียบได้ดีนะครับ คือเขาบอกว่าแค่กาแล็กซี่เราเนี่ย ดาวฤกษ์ก็เป็นแสนล้านดวงแล้ว
แสนล้าน
ครับ แล้วลองนึกภาพว่ามีกาแล็กซี่แบบเนี้ยอีกเป็นอาจจะแสนล้านกาแล็กซี่ในจักรวาลที่เราสังเกตได้ คือมันมันมหาศาลจริง
พอฟังแบบนี้แล้วการจะคิดว่ามีแค่เราที่เดียวในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้มันก็เอ่อดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่เนอะเหมือนโน้ตจะชี้ไปทางนั้นเลย
ๆ ไม่ได้บอกว่ามีแน่ ๆ นะ แค่ชี้ความเป็นไปได้
แล้วเขาก็พูดถึงความพยายามหาด้วยใช่ไหมคะ พวกโครงการวิทยาศาสตร์ต่าง
ครับ พูดถึงเหมือนกัน อย่างพวกการใช้กล้องโทรทัศน์วิทยาศาสตร์ใหญ่ ๆ คอยเออดักฟังสัญญาณจากนอกโลก
อ๋อ เซตที่
อะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ ใช่ครับ โครงการ SETI Search for Extraterrestrial Intelligence เลยคือโน้ตอธิบายนิดหน่อยว่า เขาไม่ได้แค่ฟังเฉยๆนะ แต่หาแบบสัญญาณที่มันเจาะจงมากๆ ที่เรียกว่า narrow band
narrow band คือยังไงคะ
คือเป็นสัญญาณที่แคบและดูผิดธรรมชาติมากๆครับ แบบว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้ง่าย ๆ เหมือนพยายามหาเข็มในกองฟางจริง ๆ แต่เป็นกองฟางระดับจักรวาลเลย
โห ฟังดูยากมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย
ยากมากครับ ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนของความพยายามทางวิทยาศาสตร์ แต่ทีนี้โน้ตก็พาเราไปอีกมุมหนึ่ง
อีกมุม
ครับ คือเปลี่ยนจากคำถามวิทยาศาสตร์เพียวๆ ไปเป็นแนวเอ่อปรัชญาหรือสมมุติฐานที่มันลึกกว่านั้น
ยังไงคะ เล่าหน่อยค่ะ
โน้ตเขาตั้งคำถามน่าคิดว่า หรือว่าที่เรายังไม่เจอเนี่ยไม่ใช่เพราะไม่มี แต่อาจจะมีเหตุผลอื่น
เหตุผลอื่น เช่น เช่นอะไรบ้างคะ
ก็มีหลายแนวคิดที่โน้ตยกมานะครับ อย่างเช่นว่าถ้ามีอารยธรรมที่เขาเอ่อก้าวหน้ากว่าเรามาก ๆ เลยเนี่ย
ค่ะ
เขาอาจจะมองว่า อืม มนุษย์เรายังไม่พร้อมมั่งที่จะรับรู้การมีอยู่ของเขา อาจจะกลัวผลกระทบทางสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่
อ๋อ เหมือนเบายังเด็กไปสำหรับเขาอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นครับ หรืออีกแนวคิดหนึ่งที่เรียกว่าสมมุติฐานสวนสัตว์ Zoo Hypothesis คือเขาอาจจะแค่มองดูเราอยู่ห่างๆ เหมือนเราดูสัตว์ในสวนสัตว์นะครับ สังเกตการณ์เฉยๆ ไม่เข้ามาแทรกแซง
โห นี่มันคิดไปไกลกว่าแค่สัญญาณวิทยุเยอะเลยนะคะเนี่ย เหมือนมีเรื่องสังคมวิทยา จิตวิทยา อารยธรรมเข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ครับ มันทำให้มุมมองกว้างขึ้น คือคำถามอาจจะไม่ใช่แค่ว่ามีใครอยู่ไหม แต่อาจจะเป็นทำไมเรายังไม่เห็นเขาล่ะ
อืมอืม
มันอาจจะมีเหตุผลที่เราคาดไม่ถึง หรือเทคโนโลยีสื่อสารเขาอาจจะแบบต่างจากเราไปเลยจนเราตรวจจับไม่ได้ก็ได้
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่เอ่อประเด็นสรุปที่โน้ตทิ้งท้ายไว้ที่ดิฉันว่ามันพีคมากเลยนะ
ครับ
คือเขาพลิกคำถามเลย จากที่ถามว่าเอเลี่ยนมีจริงไหม ไปเป็น แล้วถ้ามีจริงอะมนุษย์เราพร้อมจะเจอหรือยัง
โอ้ อันนี้สำคัญเลยครับ การเปลี่ยนมุมคำถามแบบเนี้ย
ใช่ไหมคะ
ครับ เพราะมันยกระดับการคุยไปเลย คือไม่ใช่แค่เรื่องหาเจอไม่เจอแล้ว แต่เป็นเรื่องความพร้อมของเรา ผลกระทบที่จะตามมาทั้งสังคม วัฒนธรรม จิตใจ โห ถ้ามีการติดต่อจริง ๆ นี่ คงเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สุด ๆ ในประวัติศาสตร์มนุษย์เลยมั้งครับ
นึกภาพตามแล้วขนลุกเลยค่ะ เหมือนที่โน้ตเขาปิดท้ายแบบชวนคิดมากๆว่า ทุกคืนที่เรามองดาวบนฟ้าเนี่ย ลองคิดดูว่าอาจจะมีใคร หรืออะไรสักอย่างกำลังมองกลับมาที่เราเหมือนกัน แล้วก็ติดแฮชแท็กปิดท้ายแฮชแท็กเอเลี่ยนมีจริงไหมแฮชแท็กจักรวาลไม่ได้เงียบเสมอไป มันทิ้งท้ายได้แบบทั้งเหงาทั้งตื่นเต้นทั้งน่าคิดนะคะ
ครับ เป็นบทสรุปที่กระตุ้นความคิดได้ดีจริง ๆ มันเชื่อมโยงวิทยาศาสตร์เข้ากับคำถามที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับตัวตนและอนาคตของเราเลยนะ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้เราคิดกันต่อเองว่า
ว่า
ถ้ามันเกิดขึ้นจริง การติดต่อครั้งแรกเนี่ย ไอ้ที่เราพูดกันว่าเตรียมพร้อมอะหน้าตาจริง ๆ ของการเตรียมพร้อมมันควรเป็นยังไง เราควรเริ่มทำอะไรกันบ้าง หรือยังไม่ต้องทำอะไรเลย อันนี้น่าคิดต่อมากๆครับ